สวัสดีค่ะ เอนะคะ กัญญารัตน์พลาดิสัยค่ะ ในชีวิตของเอมีเรื่องต้องรับผิดชอบมากมายเลยนะคะ ทั้งเรื่องลูกวัยกำลังซนนะคะ เหนื่อยมากค่ะ แต่ว่าเอก็มีความสุขนะคะ งานอดิเรกของเอนะคะ ก็คือการได้เข้าไปดูแลร้าน ดูแลความเรียบร้อยทุกๆอย่างค่ะ รวมไปถึงการดูแลพนักงานแล้วก็ทีมงานทุกๆคน และแน่นอนค่ะ เอต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเอนะคะ ก็คือร่างกายของเอเองนี่แหละค่ะ
Holistic Medical Center คือคลินิกแพทย์ทางเลือกที่เหมาะสำหรับทุกๆ คน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่มีสุขภาพดีอยู่แล้วค่ะ โดยตรวจและดูแลรักษาที่ต้นเหตุของโรค นอกจากนั้นเรายังมีทีมแพทย์ที่คอยให้คำแนะนำและดูแลอย่างใกล้ชิดอีกด้วยค่ะ
Invest in yourself, invest in your health.